สวัสดีครับเด็กๆทุกคน ในปัจจุบันคนส่วนใหญ่หันมาสนใจและใส่ใจในการดูแลรักษาสุขภาพ เด็กๆเองก็ต้องรู้จักออกกำลังกายและดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะครับ แต่การที่เด็กๆจะออกกำลังกาย หรือการที่จะทำกิจกรรมต่างๆนั้น ต้องอาศัยพลังงานที่เก็บสะสมอยู่ในร่างกาย โดยแหล่งพลังงานที่สำคัญก็มาจากการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับว่าอาหารมีกี่หมู่ แต่ละหมู่มีอะไรบ้าง และควรรับประทานอาหารในปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เรามาเรียนรู้กันครับ อาหารหลักที่คนเราควรรับประทานแบ่งออกเป็น 5 หมู่ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 โปรตีน ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่ว และนมครับ ปริมาณโปรตีนที่จำเป็นต่อวัน เราควรรับประทานโปรตีนประมาณ 1 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมครับ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต แหล่งอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตได้แก่ อาหารจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาล มัน และเผือกครับ ปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่จำเป็นต่อวัน เราควรรับประทาน 3 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม หรือน้อยกว่านั้นสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักครับ หมู่ที่ 3 เกลือแร่และแร่ธาตุครับ อาหารจำพวกผักชนิดต่างๆ เช่น ผักตำลึง ผักกาด ผักบุ้ง ผักคะน้า ฟักทอง กะหล่ำปี แตงกวา เป็นต้นครับ หมู่ที่ 4 วิตามิน แหล่งอาหารประเภทวิตามินได้แก่ อาหารจำพวกผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น กล้วย ส้ม แอปเปิ้ล ฝรั่ง สับปะรด มะละกอ หมู่ที่ 5 หมู่สุดท้าย ไขมันครับ แหล่งอาหารประเภทไขมันได้แก่ อาหารจำพวกไขมันและน้ำมันจากพืชและสัตว์ ปริมาณไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายต่อวัน เราควรรับประทานไม่เกิน 30% ของพลังงานที่ร่างกายต้องการต่อวัน หรือประมาณ 5-9 ช้อนชาเท่านั้นเองครับ เห็นไหมล่ะครับเด็กๆ การมีสุขภาพที่ดี ส่วนหนึ่งก็มาจากการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดังสำนวนภาษาอังกฤษที่ว่า you are what you eat หมายความว่าคุณกินอะไรเข้าไป คุณก็เป็นอย่างนั้นล่ะครับ ฝากเด็กๆ ติดตามคลิปเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ